Morning ค่ะ เช้าวันนี้เล็กยังอยู่ที่ไต้หวันนะคะ เป็นวันที่2 ตอนนี้7โมงเช้า สำหรับอากาศตอนเช้าวันนี้นะคะ น่าจะ 24 องศาได้ ไม่มีแดดค่ะ หลังจากเดินเล่นนะคะ ก็กลับเข้ามาที่โรงแรมเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางต่อค่ะ เหมือนเดิมค่ะ การเดินทางของเราจะใช้รถไฟฟ้าสีเขียว และใช้ Easy Card ตลอดเส้นทางค่ะ สถานที่แรกที่เล็กจะแวะวันนี้คือพิพิธภัณฑ์เจียงไคเชกค่ะ เราสามารถนั่งรถไฟฟ้าสีเขียวลงที่สถานีเจียงไคเชกได้เลยค่ะ พอขึ้นจากสถานีเจียงไคเชกนะคะ เราจะสังเกตค่ะว่าขวามือจะเป็นตลาดสดติดแอร์ ชื่อว่านางเหมินนะคะ
No.
คนค่อนข้างเยอะนะคะ เล็กจะลองเดิน survey ลงไปที่ตลาดนานเหมิน ตลาดสดติดแอร์ว่าเขาจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่านะคะ ที่นี่ลงบันไดเลื่อนลงชั้นใต้ดินเลยค่ะ ที่เห็นส่วนใหญ่มีทั้งอาหารสำเร็จรูป อาหารแห้ง บะหมี่ ซอสปรุงรสต่างๆที่ต้องใช้ในครัวนะคะ สำหรับแม่บ้านคงจะชอบที่นี่มากเลยนะคะ
อากาศดีมาก หนาวมีลม โซวิน
เดินมาสักพักตอนนี้ก็น่าจะ 11 โมงได้แล้ว เล็กก็เริ่มหิวค่ะ อยากได้อะไรร้อนๆ ในใจอยากได้ราเมงสักถ้วยค่ะ แต่ทุกร้านที่เล็กเล็งจะมีคิวเยอะมากเลยค่ะ เล็กแค่อยากได้ราเมง ช่วงที่เดินหาร้านก็เจอร้านขนมปังก็ซื้อติดไม้ติดมือไว้นะคะ เดินไปเดินมาสัก 20 นาทีได้ ยิ่งเดินก็ยิ่งหิวค่ะ เล็กเลย Google ดูก็พบว่าถ้าเดินย้อนลงมาสัก100 เมตรจากสถานีเจียงไคเชกเนี่ย เล็กจะเจอร้านราเมงค่ะ หรือเรียกว่าร้านเสี่ยวหลงเป่า สำหรับที่นี่ เล็กโอเคเลยค่ะ เพราะไม่มีคนเยอะ แล้วก็เมนูเลือกเยอะมาก มีทั้งเสี่ยวหลงเป่า แต่ที่เล็กเลือกก็คือ อูด้งในซุปกระดูกหมูทอด ที่เห็นคือขิงฝอยนะคะ พอนั่งกินสักพักคนก็เริ่มเยอะ อาจจะเป็นเพราะตอนเที่ยงด้วย จากร้านอาหารเดินย้อนกลับมาอีก 300 เมตรก็จะเจอพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ ใจจริงอยากจะเดินเข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์นะคะ แต่เหมือนรู้สึกว่าวันนี้จะมี ศิลปินของเกาหลีมาโชว์ตัวค่ะ เล็กก็เลยเซลฟี่อยู่ด้านนอกดีกว่า
วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่มีฝน ไม่มีแดด มีแต่ลม อากาศประมาณ 27 ถึง 24 องศาค่ะ ดีมากแล้วก็มีลม โชคดีที่วันนี้ไม่ใส่แขนกุดออกมา
ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมง ถ้าประเทศไทยก็คงจะร้อนมาก ที่นี่อากาศดีเย็นค่ะ ใจเล็กก็อยากจะมีอาหารมาปิกนิกนะคะ อุ๊ย เล็กลืมไปค่ะ เล็กมีขนมปังกับชานมมา
ขนมมาปิกนิกด้วยครับ ก็ มี potato chip เงียบ มันก็มีนี้ milk tea ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ ให้เกียรติสถานที่
มาดูกันว่า Palat จะไม่ดื่มแอลกอฮอล์จริงไหม ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองเกือบบ่ายสามนะคะ เราเดินทางกันต่อค่ะ ก่อนจะลงก็แวะเซเว่นนิดนึงนะคะ เพื่อนเห็นใช่ไหมคะ การเดินทางวันนี้ง่ายมากค่ะ เราใช้รถไฟฟ้าสายสีเขียวสายเดียวเลยค่ะ ตอนนี้มาถึงวัดหลงซานแล้วนะคะ สามารถเดินเข้ามาได้เลยค่ะ วัดหลงซานแห่งนี้ ขึ้นชื่อเรื่องขอความรัก ขอเรื่องงานค่ะ บางคนก็จะเอากระเป๋าเงินหรือของรัก มาวนที่กระถางธูปสีทองนี้นะคะ
问讯长贵。
ตอนนี้ใจฟูแล้วค่ะ เริ่มมีพลังแห่งความรักขึ้นมาแล้วนะคะ เฮ้ย ชื่นใจ สำหรับวันนี้ที่สุดท้ายที่เล็กอยากแวะมาอีกครั้งก็คือซีเหมินค่ะ เพราะว่าเล็กยังไม่ได้กินไก่ทอด ใช่ค่ะ มาต่อแถวค่ะ คิวที่ 408 มันคือไก่ทอดฮอตสตาร์ ข้างๆติดกันก็มีโรตีไข่ค่ะ สำหรับไก่ทอดเล็กให้ 8 เต็ม 10 ส่วนโรตีไข่เล็กให้ 10 เต็ม 10 เลยค่ะ วันนี้สนุกมากค่ะ เดินตั้งแต่ 7 โมงถึง 3 ทุ่ม ไม่เหนื่อยเลย Good night นะทุกคน สำหรับเช้าวันนี้ที่ไต้หวัน เราไปกินกาแฟที่ตึกวันโอวันกันนะคะ ส่วนการเดินทางไม่ยากค่ะ เหมือนเดิมเล็กใช้รถไฟฟ้าสายสีแดงซึ่งนั่งจาก Zhongshan ได้เลย แล้วมาลงที่ตึกวันโอวันนะคะ บรรยากาศตอนเช้าที่นี่ลมแรงค่ะ เพื่อนๆได้ยินเสียงลมไหมคะ ในย่านนี้นะคะ มีห้างและเอาท์เล็ตด้านนอก คล้ายๆกับสยามเซ็นเตอร์ของบ้านเราเลยค่ะ ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้ว เราลองไปหาอะไรทานกันที่ตึกวันโอวันนะคะ สำหรับอาหารเล็กเลือกอาหารเซตนี้ค่ะ เป็นเต้าหู้ทอด ข้าวหมูกระเทียม และซุปเห็ดหอยลายค่ะ ก็ปิดท้ายด้วยกาแฟที่ตึกวันโอวันนะคะ สำหรับร้านกาแฟนี้เล็กชอบถุงกระดาษนี้มากเลยค่ะ Believe in your dream ก่อนกลับเพื่อนๆอย่าลืมซื้อพายสับปะรดนะคะ เป็นของขึ้นชื่อที่ไต้หวันค่ะ ทริปไต้หวัน Solo Travel จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย